ครับให้ทุกท่านชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ เจ็ดแปดนะครับ เด่นห้าร้อยนะครับ หกเจ็ดนะครับ ก็กดติดตามตัวแดงพาเพลินด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปเรื่องทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ที่คลิปไหนของทางช่องนะครับ กดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เจาะหกศูนย์นะครับ หกหนึ่งนะครับ หกห้านะครับ หกเจ็ดนะครับแล้วก็หก เด่นห้าน้อยห้าหกนะครับ เขียนผิดนะครับ เด่นห้าน้อยห้าหกนะครับ จอนับก็ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสองนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับ หกศูนย์นะครับ หกหนึ่งนะครับ หกสามนะครับ หกเจ็ดนะครับแล้วก็หกแปดนะครับ ก็คลิปคลิปของทางช่องนับข้อเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วกดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับ ก็ได้โฆษณาขึ้นมานะครับก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณาครับ ก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ